โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาเอาใจสายฟรีกันบ้างนะครับ ก็จะใช้เป็นเครื่องเดิมเกมนะครับผมสูตรก็จะมีอยู่แค่สูตรเดียวนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ การขับขี่นี่สำคัญมากๆเลย สับเกียร์ให้แม่นยังไงก็แรงนะครับผม
โอเคครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนจูนรถคันใหม่นะครับ ก็เพิ่งอัปเดตใหม่เข้ามานะ คันนี้ก็จะเป็น Skyline R33 นะครับผม โคตรเฟี้ยวอะคันเนี้ย มันก็จะอยู่คันที่ 65 นะ ต่อจาก R32 เนี่ย ก็น้ำหนักอยู่ที่ 1,400 นะครับผมก็เป็นน้ำหนักที่ พอสมควร ไม่เบามากแล้วก็ไม่หนักมากนะครับ ก็จะมาสอนจูนเป็นเครื่อง 400,000 กันนะครับ ซื้อไปก่อนเลยเครื่อง 400,000 เนี่ย ถ้าใครไม่มีก็ต้องเติมปลดล็อกเอานะครับผม หรือว่าไปจ้างเขาทำนะ แล้วก็เทอร์โบเนี่ย 200,000 ล้อยางแล้วก็จะใช้เป็นยางสปอร์ตนะครับ แล้วก็พวกเนี่ยเราก็ซื้อให้หมดเลยนะ ถ้าซื้อหมดแล้วมันก็จะได้ 1695 HP รอบเครื่อง 7,000 นะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ถ้าใครซื้อไม่ได้เท่านี้ก็ต้องกดช้าๆนะครับ กดย้ำๆหลายรอบ ให้มันขึ้นสีเขียวนะ แล้วก็มาดูช่วงล่างกันก่อนเลย ช่วงล่างเราก็จะใช้ล้อนะครับ ล้อเล็กที่สุด เราจะใช้ลายไหนก็ได้ แต่ว่าเราต้องปรับล้อให้มันเล็กที่สุดนะ ประมาณนี้เลย ปรับล้อให้มันเล็กที่สุด แล้วก็อันนี้สปริงโช้คก็แต่งตามใจชอบเลยครับผม ผมก็ปรับประมาณนี้เลย 3 อันนี้เลย โคตรเฟี้ยว ประมาณนี้นะครับรถคันนี้ ดูทรงดูทรง ทรงแม่งโคตรสวยอ่ะนี่เลย ก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ยเราก็ไปดูการขับขี่กันก่อนเลย โอเคนะครับผมอันดับแรกก็ burn ยางล้อหน้าก่อนนะครับ burn ยางล้อหน้าให้ร้อนนะครับผม burn ให้ร้อนยางมันจะได้เกาะถนนนะอันนี้ก็แข่งสนาม racing นะครับ ให้ดูแค่ run เดียวนะครับผม ก็ จะขับแบบขับเกียร์ D ไปเลย เนี่ยมันอยู่ที่จังหวะการออกตัวเท่านั้นนะครับ คันนี้นะ ขับเกียร์ D กับใส่เกียร์เองวิ่งเท่ากันเลย ผมลองมาหมดแล้ว ก็ขับเกียร์ D ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 7.59 นะครับผม อันนี้ก็เป็นเวลาที่วิ่งดีมากๆแล้วนะ แล้วก็มาดูสนามไฮเวย์กันดีกว่า สนามไฮเวย์เราก็ burn ยางล้อหน้าเหมือนเดิมเลย burn ยางล้อหน้าให้ร้อนนะครับ ร้อนเรียบร้อยแล้วก็เข้าเส้นได้เลยนะ นี่เลย burn ประมาณ 50% นะครับ แล้วก็ชิงไฟออกตัว เนี่ยเราต้อง หัดชิงไฟออกตัว ถ้าออกตัวดีก็ วิ่งดีอ่ะ มันก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับผม 8 วิจุด09 8 วิจุด09ก็ถือว่าวิ่งเร็วมากๆแล้ว ส่วนมากวิ่ง 8.17 8.15 บ้าง ถ้าออกตัวดีๆนะ นี่เดี๋ยวมาดูรันนี้รันนี้ก็ ออกตัว ชิงไฟเหมือนกัน นี่เลย รันนี้จะวิ่งเท่าไหร่ รันนี้ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 8.17 นี่เลย ไอเวลายืนๆเลยประมาณเนี่ย 8.1 8.17 อะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็มาดูอีกรันหนึ่งรันนี้ก็จะเป็นการกดคันเร่งค้างไปเลยนะครับ มันก็จะมีออกตัวได้บ้าง ออกตัวไม่ได้บ้างนะ เมื่อกี้นี่ก็ออกตัวไม่ค่อยได้นะ เราก็จะมาดูเวลากันมันจะวิ่งเท่าไหร่ เวลามันก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 8 วิจุด24นะครับผม 8 วิจุด24เลย ก็อยู่ที่จังหวะการออกตัวนะ แล้วก็มาดูการดันโลกันดีกว่า เราก็ render รถให้ดูก่อนนะ คันนี้ก็อัปเดตมาใหม่นะครับ ก็เปิดฝากระโปรงได้นะครับ R33 เปิดท้ายได้นะ โคตรเฟี้ยวอ่ะ งานเครื่องนี่เนียนกริบเลย ก็การตั้งค่าประมาณนี้ เราก็ออกตัวกันไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะขับแบบกดสลับให้ดูนะครับ ถ้าขับแบบไม่กดสลับมันก็จะวิ่งประมาณ 500 มั้ง 400 นิดๆ 500 นี่แหละ วิ่งได้อยู่ กดสลับก็วิ่งประมาณนี้นะ 660 บวกๆเลยนะ 660 ประมาณนี้แหละ เต็มที่แล้ว แล้วก็มาดูป้ายไฟกันเลยดีกว่า ป้ายไฟมันก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ 650 นะครับ ไอ auto click นี่เราก็ปรับไว้ 14 กับ 15 นะ นี่เลย 15 แล้วก็ 14 นะครับผม
โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หน้าไมล์ก็จะวิ่งไปที่ 660 บวกๆเลยนะครับ ก็วิ่งแรงมากๆเลยนะ เอาละครับก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อ โอเคครับผมถ้ากดกันแล้วก็ ไปดูสูตรเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรเกียร์การขับปกติแล้วก็กดสลับดัน low นะ ถ้าขับปกติดัน low เนี่ยมันก็จะวิ่ง 400 500 นี่แหละ 500 นี่ยากหน่อย
สูตรเกียร์ก็ สนามไฮเวย์นะครับ สนามในเมืองสนามนอกเมืองเนี่ยมันก็ระยะทางเท่ากัน มันก็จะวิ่งอยู่ 8.1 วินะครับ 8.1 วินี่ยืนๆเลย ออกตัวได้ ถ้าออกตัวไม่ได้ก็ 8.2 8.3 นู่นแหละ แต่ว่าถ้าแข่งสนาม racing อ่ะ มันก็จะวิ่ง 7.6 ละ ตามที่วิ่งให้ดูเลย 7.6 7.7 เลย ตามนั้นเลย สูตรก็จะประมาณนี้นะครับ รถคันใหม่นะครับทำให้แล้ว R33 คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นรถสเต็ปนะ โคตรเฟี้ยวอะคันเนี้ย ยังไม่เคยลองจูนรถสเต็ปเลย โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ